ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะครับเข้าสู่โอกาสทางธุรกิจที่ยิ่งใหญ่นะครับกับธุรกิจ V-net Global Thailand กับกลุ่มของเรา Success Together นะครับเขาบอกว่าวันนี้ถ้าคนเราทำงานผิดที่ 10 ปีก็ไม่รวย แต่ถ้าเพื่อนๆนะครับทำงานถูกที่ถูกจังหวะถูกเวลา 1 ปีเพื่อนๆก็มีสิทธิ์รวยกันทุกคนเลยนะครับ สิ่งที่จะนำเสนอต่อจากนี้ไปนะครับเพื่อนๆจะได้พบกับเครื่องมือที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตให้กับเพื่อนๆให้พบกับความสำเร็จโดยเพื่อนๆนั้นมีทั้งเงินนะครับแล้วก็มีทั้งเวลาไปพร้อมๆกันนะครับตัวผมเองนะครับก็แสวงหาโอกาสจนผมได้พบกับหนังสือเล่มหนึ่งที่ชื่อพ่อรวยสอนลูกเกี่ยวกับเรื่องของเงิน4ด้านเป็นหนังสือที่ทำให้ทุกๆคนหยุดทำงานแล้วรายได้มันยังโอนเข้าบัญชีตลอดชีวิตสิ่งที่ผมเห็นผมรีบเปิดอ่านทันทีเลยนะครับหนังสือเล่มนี้เขียนโดยมหาเศรษฐีของโลกชื่อคุณโรเบิร์ตคิโยซากิหนังสือเล่มนี้เป็นเสมือนเข็มทิศบอกให้เรานั้นไปสู่ความสำเร็จบอกให้เรานั้นไปค้นพบกับความจริงของชีวิตเราว่าเราจะมีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งเวลาไปพร้อมๆกันได้ยังไงนะครับสิ่งที่ผมเห็นคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้แล้วก็ทั้งโลกเขาบอกว่าคนนะครับจริงๆในชีวิตเราเนี่ยเราต้องการสิ่งอยู่2สิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตเรามากก็คือเรื่องเงินนะครับกับเรื่องของเวลาวันนี้เราจึงต้องมีโอกาสนะครับที่จะมารู้เคล็ดลับความสำเร็จความร่ำรวยเราจะรวยยังไงโดยธุรกิจ V-net นะครับสิ่งที่ผมกำลังจะเล่าเรื่องให้กับเพื่อนๆได้ฟังต่อนนี้ไปนะครับมันคือเรื่องราวของโอกาสทางธุรกิจซึ่งเป็นโอกาสที่มันจะทำให้กับเพื่อนๆเนี่ยมีโอกาสที่จะมีรายได้แล้วก็มีเวลาไปพร้อมๆกันถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยธุรกิจที่ผมจะเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยเพื่อนๆว่าน่าสนใจใช่ไหมครับถ้าน่าสนใจนะครับเพื่อนๆดูต่อครับ เรื่องเงิน4ด้านนะครับเล่มนี้ได้อธิบายชัดเจนเลยนะครับเขาบอกว่างานบนโลกนี้คุณโรเบิร์ตบอกว่าแบ่งออกเป็น4ด้านด้วยกันหรือ4งานหรือ4ประเภทนะครับประเภทที่1เขาเรียกว่าลูกจ้างครับผมเชื่อว่าหลายๆคนส่วนใหญ่เลยดีกว่าครับ 95% ของคนทั้งโลกเนี่ยเป็นลูกจ้างนะครับการเป็นลูกจ้างก็คือทำงานให้กับเจ้านายถูกต้องไหมครับแล้วคนที่รวยคือใครครับคนที่รวยก็คือเจ้านายนะครับลูกจ้างไม่มีสิทธิ์รวยอยู่แล้ววันนี้การเป็นลูกจ้างคนส่วนใหญ่พูดเป็นเสียงเดียวกันครับห้ามหยุดครับห้ามลาห้ามขาดห้ามสายห้ามตายห้ามป่วย หยุดทำงานเมื่อไหร่ครับเพื่อนๆรายได้หยุดไปด้วยนะครับ เพราะนั้นงานตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าผมเอาไว้เลือกทีหลังก่อนผมขอเลือกงานที่ ทำยังไงก็ได้ให้มันได้ทั้งเงินและได้ทั้งเวลาแต่การเป็นลูกจ้างเป็นไงครับเพื่อนๆการเป็นลูกจ้างก็คือได้เงินนั่นแหละครับแต่ต้องเอาเวลาแล้วก็สุขภาพไปแลกเพราะฉะนั้นเนี่ยงานตรงนี้เนี่ยผมก็เลยยังมองว่าโอเคมันยังไม่ทำให้เราเนี่ยหยุดทำงานแล้วรายได้มันยังไม่หยุดนะครับ คุณโรเบิร์ตบอกว่ายังมีอีกหนึ่งงานนะครับในฝั่งนี้นะครับเขาเรียกว่า self employed นะครับก็คือการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเป็นเรื่องที่ดีก็คือจะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นมานะครับอย่างน้อยก็มีรายได้มากกว่าการเป็นลูกจ้างถูกต้องไหมครับแต่การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอย่างน้อยต้องมีเงินลงทุนถูกต้องไหมครับอย่างน้อยเงินลงทุนก็ต้องเป็นแสนบาทใช่ไหมครับ อย่างน้อยต้องมีทำเลต้องมีลูกจ้างนะครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยธุรกิจส่วนตัวก็คือจะมีความเสี่ยง ไม่ว่าจะเป็นฝนตกน้ำท่วมอะไรต่างๆ ก็มีความเสี่ยงที่จะเจ๊งนะครับ สิ่งที่สะท้อนให้ผมรู้สึกว่าผมยังไม่อยากเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวก็คือ ผมเห็นว่าณวันนี้เนี่ยแค่น้ำท่วมกรุงเทพที่ผ่านมานี่นะครับ มันทำให้มีคนตกงานที่เป็นลูกจ้างเนี่ยเป็นล้านคนเลยทีเดียวนะครับ แล้วเจ้าของธุรกิจส่วนใหญ่ก็เจ๊งกันหลายคนนะครับ การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเขาบอกว่าวันไหนที่ลูกจ้างเราไม่มา เราก็ต้องทำเองทุกอย่างเลย มีความเสี่ยงเยอะมากต้องลงทุนสูง วันไหนเราปิดร้านเป็นยังไงครับเพื่อนๆ วันนั้นไม่มีรายได้แล้วนะครับเขาเรียกว่าหยุดทำแล้วรายได้หยุดด้วยนะครับ คุณโรเบิร์ตเขาชี้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า งานแรกที่ชื่อว่างาน employee นะครับคือลูกจ้างกับเจ้าของธุรกิจส่วนตัวเนี่ยคุณโรเบิร์ตเขาแยกให้ฟังว่าเป็นงาน active income ครับ งาน active income คืออะไรครับเพื่อนๆ งาน active income คืองานที่เราต้อง act แล้วก็ต้องถีบตัวเองนะครับถึงจะมีรายได้อยู่ตลอดเวลา วันไหนที่เราหยุดทำงานรายได้หยุดด้วยนะครับหรือสรุปง่ายๆว่าเรานะครับต้องวิ่งไปหาเงินอยู่ตลอดเวลา วันไหนที่เราหมดแรงรายได้เราก็จะหายไปด้วย คุณโรเบิร์ตคิโยซากิแนะนำให้เรามาทำงานอีกฝั่งหนึ่งทางด้านขวามือนะครับทางด้านขวามือมีอยู่ 2 งานที่คุณโรเบิร์ตคิโยซากิแนะนำให้เพื่อนๆทำงานแรกนะครับเขาเรียกว่างาน business owner business owner คืองานที่เป็นเจ้าของระบบเขาเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ การเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ก็คือมีระบบทำงานแทน ผมจะชี้ให้เพื่อนๆเห็นง่ายๆนะครับวันนี้การเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่กับการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมันต่างกันยังไง ผมยกตัวอย่างเช่น การเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวอย่างเช่นโชห่วยเนี่ยเขาเรียกว่าธุรกิจส่วนตัว แต่เซเว่นเนี่ยเรียกว่า business owner หรือเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่ก็คือเซเว่นทุกเซเว่นนะในปัจจุบันมีมากกว่า 7,000 สาขาใช่ไหมครับ ก็คือเป็นเซเว่นที่มีระบบเหมือนกันหมดเลย เพียงแค่เราไปซื้อแฟรนไชส์มาเท่านั้นเอง เราก็สามารถมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้เขาเรียกว่ามีรายได้แบบเราไม่ทำงานนะครับ เพื่อนๆเข้าเซเว่นเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นเจ้าของเซเว่นมายืนขายถูกต้องไหมครับ เพราะว่าเขามีระบบทำงานแทน เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เรามาอยู่ฝั่งนี้เนี่ย business owner มันทำให้เราหยุดทำงานนะครับ แต่รายได้มันไม่หยุด คุณโรเบิร์ตเขาบอกว่างานฝั่งนี้ก็คืองาน passive income แต่เพื่อนๆลองดูดีๆนะครับ การที่จะลงทุนมีเซเว่นหนึ่งสาขาเนี่ยอย่างน้อยต้องลงทุนไม่ต่ำกว่า 3 ล้านบาทเลยทีเดียว ลองมาดูอีกงานหนึ่งครับ งานที่ 4 เรียกว่า investor นะครับ งาน investor ก็คือนักลงทุน นักลงทุนนะครับ ก็คือเราจะรับรายได้จากการที่เราเนี่ยใช้เงินทำงานแทนเรา อย่างเช่นอะไรครับ ผมยกตัวอย่างเช่น การที่เรามีเงินเยอะๆ 10 ล้าน100 ล้าน ไปฝากในบัญชีธนาคาร เป็นไงครับ เพื่อนๆก็ได้รับดอกเบี้ยนะครับ แล้วก็ได้รับปันผลตลอดชีวิต หรือเพื่อนๆจะไปซื้อธนบัตร หรือเพื่อนๆจะไปซื้อที่เก็งกำไร หรือเพื่อนๆจะไปเล่นหุ้นนะครับในตลาดหลักทรัพย์ เพื่อนๆก็มีสิทธิ์ร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีได้เหมือนกัน แต่ถามว่าเรามีเงิน 500 บาท 1,000 บาท 999 บาท ถามว่าเราจะไปลงทุนได้ไหม ก็คงยังไม่ได้นะครับอ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย business owner กับ investor มันก็คงไม่เหมาะกับเราใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะมีโอกาสได้เป็น passive income หยุดทำแล้วรายได้มันไม่หยุดได้ยังไง มันจะมีเงินวิ่งเข้ามาหาเราตลอดชีวิตได้ยังไง คุณโรเบิร์ตคิโยซากิเขาบอกว่าใจเย็นๆนะครับ ยังมีงานให้เพื่อนๆนั้นเลือกอีก 3 งาน งานที่ 1 ก็คือเป็นเจ้าของเขาเรียกว่า ทำธุรกิจที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อย่างเช่นเราสร้างตึกนะครับให้เช่านะครับเราก็สามารถที่จะเป็นเสือนอนกินได้นะครับแต่มันก็ต้องใช้เงินมหาศาลใช่ไหมครับงานที่2คุณโรเบิร์ตคิโยสกิเขาบอกว่าให้เราเนี่ยร่ำรวยนะครับจากการที่เราเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นแฮร์รี่พอตเตอร์ไงครับการที่เราจะเขียนหนังสือแฮร์รี่พอตเตอร์ได้เราก็ขายได้ทั่วโลกครับทุกครั้งที่พิมพ์เราก็จะมีสิทธิ์รับรายได้ตลอดชีวิตหรือแบบครูสลาคุณวุฒินะครับหรือแบบหลายๆคนที่เป็นนักเขียนนักแต่งเพลงเขาก็จะได้รับลิขสิทธิ์ตลอดชีวิตแต่เราก็คงไม่ได้เก่งขนาดที่จะไปเขียนลิขสิทธิ์อะไรให้ใครใช่ไหมครับและยังมีอีกหนึ่งงานนะครับก็คือ คุณโรเบิร์ตก็บอกว่าให้ไปทำงานที่ชื่อว่าธุรกิจแฟรนไชส์เราลงทุนต่ำความเสี่ยงก็ไม่มีนะครับแถมเขามีระบบให้เราด้วยนะครับเราก็จะสามารถเขาเรียกว่าเป็นธุรกิจที่ลงทุนต่ำมากนะครับหลักร้อยแต่ความเสี่ยงไม่มีแต่เรามีสิทธิ์รับรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้นะครับจากธุรกิจแฟรนไชส์เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมเห็นหลังจากที่อ่านหนังสือ พ่อรวยสอนลูกนะครับผมก็ปิ๊งไอเดียเลยว่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากเป็นลูกจ้างวันไหนที่เราหยุดทำงานแล้วเราได้มันหยุดไปด้วยนะครับแต่สิ่งที่ผมมองและผมอยากให้เพื่อนๆเห็นชัดเลยก็คือวันนี้ ผมปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกๆคนนะครับอยากที่จะหยุดทำงานแล้วรายได้มันไม่หยุดมันยังโอนเงินเข้าบัญชีตลอดเวลาผมอยากให้เพื่อนดูสไลด์ต่อจากนี้ไปนะครับสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจแฟรนไชส์หรือธุรกิจ เครือข่าย network เนี่ยมันสามารถนำพาเพื่อนๆไปประสบความสำเร็จได้จริงนะเพื่อนๆลองดูนะครับ ยุคที่1นะครับเขาเรียกว่ายุคเกษตรกรรมคนที่รวยในยุคนี้นะครับต้องทำธุรกิจอะไรครับ ต้องทำธุรกิจ เกษตรกรรมก็คือต้องมีที่ดินเป็นของตัวเองต้องมีฟาร์มเกษตรเป็นของตัวเองถึงจะรวยนะครับเป็นชาวนาชาวไร่ไม่รวย เข้าสู่ยุคที่2เขาเรียกว่ายุคอุตสาหกรรมนะครับตั้งแต่ผมสมัยผมเรียนนะครับตั้งแต่อังกฤษปฏิวัติอุตสาหกรรมนานมามากแล้วครับในยุคนี้ถ้าใครอยากรวยเนี่ยต้องมีโรงงานอุตสาหกรรมครับแต่ปัจจุบันเนี่ยใครไปสร้างโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยก็แข่งกันไม่ไหวแล้วเพราะว่าต้องใช้เงินลงทุนเยอะนะครับ เข้าสู่ยุคที่3เขาเรียกว่ายุคเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นยุคที่ ใครครอบครองเทคโนโลยีได้นะครับคนนั้นก็จะมีสิทธิ์รวยยกตัวอย่างอย่างเช่น ในเมืองไทยก็อย่างเช่น เครือข่ายดาวเทียมนะครับเครือข่าย AIS นะครับอย่างคุณทักษิณชินวัตรอย่างนี้นะครับแต่ณวันนี้นะครับเพื่อนๆเราไม่ได้อยู่ในยุคที่3อีกต่อไปแล้วนะครับเรากำลังก้าวสู่ยุคที่4แล้วนะครับยุคที่4คืออะไรครับยุคที่4ก็คือ Wave 4ก็คือ Network Marketing ก็คือคนที่จะสามารถรวยในยุคนี้ได้เขาเรียกว่ายุคเครือข่ายหรือยุคของแฟรนไชส์นั่นเองนะครับก็คือเราต้องมี network เราต้องมีเครือข่ายเป็นของตัวเองนะครับอย่างเช่นเห็นอย่างชัดเจนเลยในประเทศไทยก็คืออย่าง 7-Eleven มีสาขาในประเทศไทยมากกว่า 7,000 สาขาเลยทีเดียวก็จะสามารถมีรายได้เขาเรียกว่ายิ่งมีสาขาเยอะก็ยิ่งมีรายได้เยอะ ธุรกิจของเรานะครับก็เป็นธุรกิจแฟรนไชส์หรือเป็น Network Marketing ที่เพื่อนๆจะรวยในยุคนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นก็คือวันนี้เนี่ยผมมาถูกทางและผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่าเพื่อนๆอยู่ในยุคที่ต้องทำ network จริงๆที่ต้องทำธุรกิจแฟรนไชส์จริงๆเพื่อนๆจะสามารถประสบความสำเร็จมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านได้โดยที่เพื่อนๆเนี่ยลงทุนแค่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับหนังสือพ่อรวยสอนลูกสรุปให้เราฟังว่าวันนี้นะครับเขาบอกว่าคนรวยน่ะจะมองหาวิธีการสร้างเครือข่ายครับเพื่อนๆเพื่อนๆอาจจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ได้นะครับแต่ ปฏิเสธไม่ได้ว่าเพื่อนๆ ต้องเดินเข้าเซเว่นถูกต้องไหมครับเราก็เป็นลูกขายของเซเว่นอยู่ดีนะครับเพื่อนๆไปกินที่แมคโดนัลล์เราก็เป็นลูกขายของแมคโดนัลล์นะครับใช้ไม่ว่าเราจะใช้ AIS dtac หรือ True เราก็เป็นลูกขายของเขาอยู่ดี การเป็นลูกขายคืออะไรครับก็คือมีแต่เสียตังค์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 ไม่เคยได้ตังค์ครับแต่ถ้าวันนี้เรามีโอกาสได้เป็นเจ้าของเครือข่ายได้เองนะครับผมมองได้เลยว่าเราก็สามารถจะร่ำรวยได้หนังสือเล่มนี้สรุปว่าคนรวยมองหาวิธีการสร้างเครือข่ายแต่คนทั่วไปนะครับมองหางานทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆลองคิดดูนะครับสิ่งที่ผมคิดก็คือวันนี้ผมอยากประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็อยากประสบความสำเร็จเราอยากร่ำรวยเราอยากประสบความสำเร็จเราอยากมีความมั่งคั่งและก็มั่นคงครับเพราะฉะนั้นเราต้องมองหาการสร้างเครือข่ายไว้ในครอบครองของเราไม่ใช่การเป็นลูกขายของคนอื่นเราก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะร่ำรวยเพื่อนๆลองดูนะครับ สิ่งที่ผมจะให้เพื่อนๆได้ดูคือเทรนด์ของโลกครับเทรนด์ของโลกคืออะไรครับเรามาดูกันหน่อยไหมครับว่าคนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกัน เพื่อนๆลองดูนะครับหมายเลขหนึ่งของโลกปัจจุบันนะครับไม่ใช่คุณบิลเกต สมัยก่อนนะครับเมื่อ5 ถึง 10 ปีที่แล้วนะครับคนที่รวยที่สุดในโลกคือคุณบิลเกตนะครับเป็นเจ้าของ Microsoft นะครับก็เป็นมหาเศรษฐีของโลกแต่ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นคุณคาร์ลอสสลิมนะครับคนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับโทรคมนะครับเกี่ยวกับดาวเทียมเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เกี่ยวกับ อินเทอร์เน็ตนะครับทุกๆอย่างเลยนะครับ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยคนที่รวยที่สุดในโลกเนี่ยเขาก็ทำเกี่ยวกับเทคโนโลยีแม้แต่ในประเทศไทยเองนะครับคนที่รวยที่สุดในประเทศไทยก็คือคุณธนินท์ เจียรวนนท์เขาก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเทคโนโลยีเหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมบอกเพื่อนๆได้เลยว่ามันคือเทรนด์ของโลกจริงๆนะครับวันนี้เราอยากจะร่ำรวยนะครับเราก็ต้องทำไงครับเราก็ต้องดูว่าคนรวยๆเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรกันเราจึงจะมีโอกาสเนี่ยไปแชร์การตลาดด้วยสิ่งที่ผมตื่นเต้นมากๆก็คือเรื่องราวของโทรศัพท์ครับในประเทศไทยนะครับเพื่อนๆฟังแล้วจะตกใจนะครับในประเทศไทยเนี่ยธุรกิจเครือข่ายขายตรงนะครับ มีเยอะมากนะครับมีมากกว่า700บริษัทนะครับแต่ยอดนะครับเติบโตประมาณ 70,000 กว่าล้านนะครับแต่โทรศัพท์นะครับเพื่อนๆรู้ไหมครับว่าปัจจุบันเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่5ไปแล้วของทุกคนปัจจุบันนะครับ เครือข่ายโทรศัพท์นะครับเพื่อนๆมีแค่3ค่ายเท่านั้นมี AIS มี dtac แล้วก็มี True ปีที่ผ่านมานะครับเพื่อนๆเชื่อไหมครับยอดโตประมาณ 250,000 ล้าน ยอดมันเติบโตมากนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่ผมกำลังจะคุยกับเพื่อนๆก็คือตลาดตรงนี้มันเป็นตลาดที่ใหญ่มาก 250,000 ล้านเรากำลังทำอะไรครับเรากำลังจะมาแชร์ตลาดก้อนนี้ครับเรากำลังจะมีโอกาสได้ใช้มือถือแล้วรวยไปด้วยกันดีไหมครับ ธุรกิจเครือข่ายในแบบของ V-net นะครับจริงๆธุรกิจ V-net นะครับไม่ใช่ธุรกิจขายตรงนะครับ แต่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะครับแต่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์ที่เขาเรียกว่าเรานะครับจะสามารถใช้ธุรกิจตรงนี้นะครับเป็น เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่จะเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้บนประเทศไทยนี้ที่มีสัญญาณโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac หรือว่า True นะครับผมเชื่อว่าเรื่องราวของโทรศัพท์เนี่ยเป็นปัจจัยที่5จริงๆนะครับไม่ว่าเพื่อนๆจะเกิดแก่เจ็บตายจะเรียนจะนอนเล่นจะกินข้าวจะทำงานเพื่อนๆก็ต้องใช้โทรศัพท์อยู่ดีสิ่งที่ยืนยันได้ชัดเจนเลยครับเพื่อนๆลองดูในประเทศไทยจริงๆแล้วคนไทยใช้โทรศัพท์มือถือที่เป็นแบบเติมเงินเลยนะครับประมาณ66ล้านเลขหมายเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ มันเกิดอะไรขึ้นครับ แล้วเป็นแบบรายเดือนนะครับมากกว่า7ล้านเลขหมายแบบเบอร์บ้านหรือแบบโทรศัพท์บ้านเนี่ย7ล้านเลขหมายจริงๆแล้วรวมๆตัวเลขคนไทยใช้โทรศัพท์มากกว่า75ล้านเลขหมายแปลว่าคนไทยมีแค่65ล้านคนคนไทยต้องใช้โทรศัพท์มากกว่า1เครื่องแน่ๆโอกาสในธุรกิจที่ผมจะพูดกับเพื่อนๆต่อจากนี้ไปคือมันคือโอกาสที่เพื่อนๆนะครับจะสามารถใช้โทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนรายจ่ายที่เราต้องจ่ายให้มันเป็นรายได้รายจ่ายที่เราต้องจ่ายคือผมเชื่อว่าเพื่อนทุกคนใช้โทรศัพท์อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น AIS ไม่ว่าจะเป็น DTAC หรือว่าเป็น TrueMove เพื่อนๆก็ใช้อยู่3เครือข่ายนี้นะครับแต่สิ่งที่ผมเล่าให้กับเพื่อนๆฟังคืออะไรครับคือวันนี้เราเป็นผู้บริโภคเราเป็นลูกข่ายของ AIS DTAC 2 นะครับเราไม่มีสิทธิ์ที่จะรับรายได้เลยสักบาทเดียวถูกต้องไหมครับเรามีแค่เสียตังค์ทุกเดือนเดือนละ300 500เดือนละพันก็คือค่าบริการที่เราต้องเสียไปแต่สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้นะครับมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ครับมันคือโอกาสที่เพื่อนๆจะรวยด้วยรายจ่าย มันคือโอกาสที่เพื่อนๆจะใช้มือถือของเพื่อนๆเองที่ใช้อยู่ปัจจุบันนี้แหละครับ เปลี่ยนรายจ่ายนะครับที่เราต้องจ่ายอยู่ทุกๆวันหรือทุกๆเดือนนะครับให้กลายเป็นรายได้หลักแสนพูดมาถึงตรงนี้เพื่อนๆว่าเป็นยังไงครับน่าสนใจแล้วใช่ไหมครับถามว่าธุรกิจ VNet ทำอะไรได้บ้างนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้พบในอนาคตอันใกล้นี้คือโทรศัพท์2เบอร์ใน1ซิมนะครับ แล้วมันโทรถูกนะครับแล้วก็โทรฟรีนะครับแล้วยังมีรายได้กลับคืนมาแต่สิ่งที่เราต้องทำเป็นประจำก็คือเติมเงินมือถือแน่นอนครับทุกเครือข่ายครับเติมได้หมดผ่าน VNet นะครับไม่ว่าจะเป็น AIS DTAC True หรือ Hutch เองนะครับแล้ว VNet ทำอะไรได้อีกครับเพื่อนๆยังสามารถชำระค่าบริการต่างๆนะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆมีแน่ๆครับค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ค่าบัตรเครดิตบัตร AEON ค่าประกันชีวิตเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับที่เพื่อนๆต้องจ่ายในแต่ละเดือนใช่ไหมครับวันนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อาจจะสงสัยว่าธุรกิจ VNet มันคือธุรกิจอะไร แน่นอนครับธุรกิจ VNet ไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายขายตรงแน่ๆนะครับเพราะว่าผมเองนะครับก็ไม่ชอบไม่เชื่อไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายเหมือนกันนะครับเพราะเรารู้สึกว่าเราต้องไปตื้อไปง้อไปขอไปขายเสียเพื่อนเสียญาติแบบนี้ผมเองก็ไม่อยากทำเหมือนกันแต่เผอิญว่าธุรกิจ VNet คือธุรกิจแฟรนไชส์เป็นธุรกิจที่คุณโรเบิร์ตคิโยซากิเราแนะนำให้ทำว่าธุรกิจนี้เราจะสามารถหยุดทำนะครับแล้วรายได้มันไม่หยุดจริงๆในธุรกิจที่เป็นธุรกิจแฟรนไชส์นะครับ แต่สิ่งที่เพื่อนๆนะครับกำลังคิดอยู่นะครับก็คือมันเป็นธุรกิจเครือข่ายหรือเปล่ามันขายตรงหรือเปล่ามันขายของหรือเปล่าผมบอกเลยว่าไม่มีแน่ๆในธุรกิจ VNet นะครับเราไม่ต้องเสียเวลานะครับที่จะต้องไปตื้อง้อขอขายใครนะครับสปอนเซอร์ไม่เก่งก็ไม่เป็นไรเพราะทุกคนใช้โทรศัพท์อยู่แล้วทุกคนต้องเติมเงินอยู่แล้วทุกคนต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟอยู่แล้วไม่ต้องซื้อของมากักตุนให้รกเต็มบ้านเป็นมรดกให้กับชั่วลูกชั่วหลานไม่ต้องไปประชุมดึกๆดื่นๆจนต้องทะเลาะกับครอบครัวไม่ต้องมานั่งสาธิตสินค้าเพราะซิมไมโครชิปมันไม่ต้องชิมก่อนมันไม่ต้องดูก่อนว่ามันอร่อยหรือเปล่าเราถึงจะทำนะครับแค่เอาไมโครชิปไปติดกับซิมของเรามันก็จะกลายเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนตัวแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่สามารถทำธุรกรรมได้ทั่วประเทศเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเจ๊งเพราะธุรกิจของเราบอกได้เลยว่าลงทุนไม่ถึง 1,000 บาทแน่ๆแล้วเราสามารถที่จะเปลี่ยนเป็นรายได้หลักหมื่นหลักแสนได้นะครับวันนี้นะครับ สรุปให้เพื่อนๆได้ฟังในช่วงแรกนี้นะครับก็คือธุรกิจของเรารวยด้วยรายจ่ายง่ายๆแต่เป็นไปได้จริงนะครับเพื่อนๆโดยที่เพื่อนๆไม่ต้องซื้อสินค้าเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะเข้ามาในธุรกิจ V-net เพื่อนๆไม่ต้องซื้อสินค้าอะไรเลยอาหารส่งอาหารเสริมไม่มีนะครับวันนี้เพื่อนๆไม่ต้องจ่ายนะครับไม่ต้องจ่ายเงินมากกว่าที่ต้องจ่ายในแต่ละเดือนเพราะว่าเพื่อนๆจะรวยด้วยรายจ่ายครับธุรกิจของเรานะครับขอแค่เพียงเพื่อนๆนะครับมีโทรศัพท์แล้วก็ขอเพียงเพื่อนๆเนี่ยมีค่าใช้จ่ายค่าโทรศัพท์แล้วก็ค่าน้ำค่าไฟค่าบ้านค่ารถอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถรวยได้แล้วนะครับเราไม่ต้องมาจ่ายมากกว่าที่เราต้องจ่ายในแต่ละเดือนแล้วข้อดีสุดๆเลยครับผมโคตรจะรัก V-net เลยนะครับก็คือธุรกิจนี้นะครับไม่มีการรักษายอดนะครับรายเดือนรายปีก็ไม่มีนะครับสต็อกสินค้าแม้แต่ชิ้นเดียวก็ไม่ต้องสต็อกไม่ต้องแบกสินค้าให้เหนื่อยเดี๋ยวเราไม่ต้องฝืนให้เขาไปซื้อในสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะครับเพราะธุรกิจของเราเนี่ยมันเป็นธุรกิจที่ทุกคนนะครับบนโลกใบนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นสิ่งจำเป็นนะครับมันเป็นรายจ่ายที่ต้องจ่ายอยู่ทุกๆเดือนแล้วไม่เคยได้ตังค์นะครับแต่วันนี้เนี่ยมันจะได้ตังค์สิ่งต่อจากนี้ไปนะผมอยากจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าไอ้ธุรกิจ V-net มันคืออะไรแล้วมันแตกต่างจากธุรกิจทั่วไปยังไงแล้วมันแตกต่างจากเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เพื่อนๆเคยเข้ายังไงวันนี้นะครับเพื่อนๆเองนะครับอย่างที่บอกนะเพื่อนๆต้องใช้อยู่แล้วโทรศัพท์ไม่ว่าจะเป็น AIS dtac 2 หรือ Hutch นะครับหรือแม้แต่ค่าใช้จ่ายที่เพื่อนๆต้องจ่ายอยู่ทุกๆเดือนก็คือค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์เยอะแยะมากมายนะครับสิ่งที่พบเห็นสิ่งที่เป็นจริงในปัจจุบันก็คือวันนี้เพื่อนๆมีค่าใช้จ่ายเหล่านี้เพื่อนๆไปที่ไหนกันครับเพื่อนๆก็ไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสถูกต้องไหมครับ 7-Eleven เราก็ไปเสียตังค์ให้ 7-Eleven โดยที่เราไม่เคยได้ตังค์กลับคืนมาเลยใช่ไหมครับตู้บุญเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นเทสโก้โลตัสธนาคารต่างๆไปรษณีย์เขาก็รับชำระค่าบริการต่างๆแต่เขาก็รับรายได้จากเราไปนะครับจากการที่เราไปเสียค่าบริการนะครับ แต่สิ่งที่พบเห็นก็คือทุกครั้งที่เราไปเสียค่าบริการเรากลับบ้านมือเปล่าครับจ่ายเงินทิ้งจ่ายเงินทิ้งทุกเดือนไม่เคยได้ตังค์เลย เสียตังค์แล้วยังต้องเสียตังค์เพิ่มอีกเพราะว่าเราไปจ่ายที่นี่เราต้องมีค่าบริการถูกต้องไหมครับ เราก็ไม่เคยที่จะรับรายได้กลับคืนมาเลยแต่ณวันนี้มันเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์ที่สุดกับชีวิตเราและก็เป็นครั้งแรกในประเทศไทยด้วยนะครับที่จะได้พบกับธุรกิจ V-net ที่มันสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเพื่อนๆได้ทำยังไงครับเพื่อนๆเพื่อนๆแค่เป็นสมาชิกของ vnetglobal Thailand ครับเราสมัครเป็นสมาชิกนะครับแล้วทำยังไงต่อครับ มือถือของเราก็จะกลายเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนตัวนะครับแล้วก็เป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสเคลื่อนที่ไปที่ไหนก็ได้และเพื่อนๆก็เพียงแค่จ่ายค่าน้ำค่าไฟครับค่าโทรศัพท์มือถือของเราที่ต้องจ่ายอยู่แล้วทุกเดือนผ่านมือถือของเราเองง่ายมากๆและสะดวกมากๆเมื่อเราจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ของเราเองนะครับมันเกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆเราไม่ต้องไปจ่ายให้กับเคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วไปซึ่งเขารับรายได้จากเราไปแต่วันนี้เนี่ยเรากำลังจะจ่ายของตัวเองแล้วมันสามารถที่จะเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายได้หลักหมื่นหลักแสนเลยเขาเรียกว่าเปลี่ยนรายจ่ายให้เป็นรายรับแล้วก็เปลี่ยนกิจวัตรที่เราต้องทำเนี่ยให้มันเป็นกิจการนะครับธุรกิจ V-net เป็นธุรกิจที่วันนี้เราทำของเราเองเนี่ยเราอาจจะไม่รวยนะครับแต่ถ้าเราก็ชวนเพื่อนๆนะครับมาเป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนตัวด้วยกันนะครับทุกคนมีมือถือทุกคนมีรายจ่ายแล้วเราก็ใช้ดีแล้วก็บอกต่อมีรายได้เพื่อนๆก็สามารถที่จะเปลี่ยนวิถีชีวิตได้โดยที่เราไม่ต้องไปจ่ายทิ้งจ่ายทิ้งทุกเดือนโดยที่เราไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลยนี่คือความแตกต่างระหว่าง การชำระทั่วไปกับการจ่ายผ่าน V-net เพื่อนๆลองดูนะครับ ไอ้ธุรกิจ V-net เนี่ยมันคือเทคโนโลยีไมโครชิปเป็นสินค้าของเราเทคโนโลยีไมโครชิปคืออะไรครับ เทคโนโลยีไมโครชิปนะครับเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดนะเป็นนวัตกรรมที่ทำให้เพื่อนๆนะครับลองดูนะครับเปลี่ยนมือถือนะครับเมื่อนำไมโครชิปไปติดกับมือถือมันเกิดอะไรขึ้นมันจะเปลี่ยนมือถือของเพื่อนๆให้เป็นเคาน์เตอร์เซอร์วิสส่วนตัวครับ แล้วก็สร้างความสะดวกสบายนะครับในการชำระค่าบริการต่างๆนะครับดังที่ผมเนี่ยพูดมาก่อนหน้านี้ ช่วยให้เพื่อนๆประหยัดเวลาครับเพราะว่าการไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือการที่ไปจ่ายณที่จ่ายเป็นไงครับต้องใช้เวลาใช่ไหมครับต้องเสียเวลาไปแทนที่เราจะไปทำอย่างอื่นเสียค่าเดินทางแน่นอนครับค่าน้ำมันรถเดี๋ยวนี้ก็แพงด้วยครับค่าน้ำมันเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราจ่ายที่ไหนก็ได้นะครับที่บ้านของเราก็ได้นะครับจ่ายผ่านมือถือของเรานะครับเพราะฉะนั้นมันสะดวกสบายจริงๆและยังสามารถเปลี่ยนรายจ่ายให้กลับมาเป็นรายได้มหาศาลเลยนะครับกลับคืนสู่สมาชิก V-net ทุกๆคนเลยที่มองเห็นโอกาสในธุรกิจแบบนี้นะครับวันนี้นะครับผมกำลังชวนเพื่อนๆเนี่ยมาทำธุรกิจแฟรนไชส์นะครับที่ชื่อว่า V-net แต่ถามว่าวันนี้เพื่อนๆลองมาดูนะครับแล้วเคาน์เตอร์เซอร์วิสในประเทศไทยเนี่ยมีอะไรบ้างส่วนใหญ่จะมีอยู่ก็คือเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เป็น 7-Eleven เคาน์เตอร์เซอร์วิสตรงนี้นะครับเจ้าของหรือผู้ก่อตั้งก็คือเครือ CP นั่นเองนะครับการลงทุนนะครับผมบอกเลยว่าลงทุน 30,000 บาทนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจริงนะครับเพื่อนๆไปศึกษาได้แล้วต้องเพื่อนๆต้องมีเงินประกันอีก 200,000 บาทเอาไปไว้ในบัญชีธนาคารถอนมาใช้ไม่ได้เพราะเป็นเงินประกันนะครับถ้าเพื่อนๆอยากทำเคาน์เตอร์เซอร์วิสแบบนี้โอ้โหลงทุนจริงๆประมาณ 230,000 นะครับแล้วต้องมีค่าบริการอะไรอีกเยอะแยะมากมายไปหมดการขยายธุรกิจแบบเคาน์เตอร์เซอร์วิสเป็นยังไงครับเพื่อนๆเมื่อเราซื้อแฟรนไชส์มาแล้วเนี่ยเราอยากขยายแฟรนไชส์เพิ่มเราก็ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเราก็ต้องไปลงทุนเพิ่มอีก 30,000 แล้วก็อีก 200,000 ใช่ไหมครับวันนี้เราขยายสาขาไม่ได้แล้วรายได้ก็อยู่ประมาณหลักหมื่นถึงหลักแสนเท่านั้นเองนะครับคือถ้าอยากขยายเพิ่มอยากมีรายได้เพิ่มก็ต้องไปซื้อแฟรนไชส์เพิ่มนั่นเองนะครับ เพื่อนๆลองมาดูอย่างที่2นะครับก็คือธุรกิจที่เป็นตู้บุญเติมนะฮะเพื่อนๆต้องรู้จักแน่ๆนะครับตู้นี้เป็นตู้มหัศจรรย์พูดได้ครับลองดูนะครับก็สามารถทำรายการได้ทั่วไปนะครับก็คือการเติมเงินจ่ายค่าน้ำค่าไฟมีประมาณ 7,000 ตู้ทั้งประเทศตู้นี้ก็ต้องให้บริการ24ชั่วโมงเหมือนกันแต่สิ่งที่เพื่อนๆจะตั้งตู้นี้ได้นะครับอย่างน้อยก็ต้องเป็นร้านค้าหรือมีคนเนี่ยเข้ามาใช้บริการเยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นทั่วไปเนี่ยก็ไม่สามารถไปตั้งตู้ได้นะครับเพราะมันจะไม่คุ้มไหมครับเพราะมันต้องลงทุนประมาณ 5,000 ถึง 30,000 บาทแล้วเราต้องทำยังไงครับเราก็ต้องเสียค่าบริการรายเดือนรายปีอีกเยอะแยะมากมายไปหมดวันนี้เราอยากขยายสาขาเพิ่ม ก็ต้องซื้อแฟรนไชส์เพิ่มเหมือนกันก็คือต้องลงทุนเพิ่มอีก 30,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยรายได้ตรงนี้ก็ประมาณหลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับเราก็คงมีรายได้ไม่เยอะมากยังไงก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันแต่ณวันนี้นะเพื่อนๆลองดูนะครับธุรกิจที่ชื่อว่า V-net ธุรกิจ V-net Global Thailand ก็เป็นธุรกิจที่เป็น Counter Service เหมือนกันการเติมเงินนะครับหรือการให้บริการก็สามารถทำได้เหมือนกับตู้บุญเติมหรือว่า Counter Service ทั่วไปนะครับในธุรกิจเครือข่ายหรือในธุรกิจแฟรนไชส์นะครับการขยายสาขาคือปากต่อปากนะครับเพราะฉะนั้น1คนที่เราไปแนะนำเข้ามาทำธุรกิจกับเราเขาเรียกว่า1สาขานั่นเองนะครับโดยที่ทำยังไงครับ เราไม่ต้องลงทุนอะไรเพิ่มเลยเพราะการที่เราไปแนะนำเพื่อนๆมาทำธุรกิจร่วมกับเราเพื่อนๆเขาลงทุนเองด้วยเงินลงทุนของเขาเองเขาก็มีธุรกิจเป็นของตัวเขาเองนะครับแต่เราเนี่ยลงทุนแค่ครั้งเดียวตลอดชีวิตก็คือ999 บาทถูกมากๆแล้วครับธุรกิจนี้ลงทุนแค่ครั้งเดียวเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียค่าบริการรายเดือนรายปีไม่มีแล้วครับ แล้วบริการได้24ชั่วโมงนะครับ สะดวกสบายแปลว่าอะไรครับแปลว่าเราจะบริการตัวเองตอนไหนก็ได้บริการให้เพื่อนตอนไหนก็ได้24ชั่วโมงนะครับเราไม่ต้องไปบริการให้ใครโดยที่ทำอะไรไม่ได้เลยคือต้องทำงานตลอด24ชั่วโมงนะครับวันนี้เนี่ยการสร้างเครือข่ายหรือการขยายแฟรนไชส์ในธุรกิจ VNet นะครับเพื่อนๆจะขยายเท่าไหร่ก็ได้จะขยาย10คน100คนพันคนหมื่นคนแสนคนหรือจะล้านคนเพื่อนๆก็สามารถทำได้โดยที่ไม่ต้องลงทุนเพิ่มแล้วครับลงทุนแค่ครั้งเดียวเพราะการที่เราไปแนะนำเพื่อนๆนะครับเข้ามาสู่ธุรกิจเพื่อนๆเขาลงทุนด้วยตัวของเขาเองเขาก็มีสิทธิ์รับรายได้ของเขาเองนะครับวันนี้ธุรกิจ VNet จ่ายรายได้ให้กับท่านเนี่ยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนถึงหลักล้านเลยทีเดียวนะครับเรียกว่าเป็นธุรกิจเสือนอนกินเลยทีเดียวนะครับกับธุรกิจ VNet ผมบอกได้เลยว่าวันนี้เพื่อนๆต้องรู้จัก VNet ซะแล้วนะครับว่าธุรกิจ VNet มันคืออะไรนะครับ VNet Club นะครับหรือธุรกิจ VNet นะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อปีคริสตศักราช 2006 นะครับที่ประเทศอินโดนีเซียโดยบริษัท PT Iratel Media Indindo บริษัทนี้เป็นบริษัทที่อยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียธุรกิจนี้เปิดมาประมาณ3ปีแล้วในประเทศอินโดนีเซียมีจำนวนสมาชิกมากกว่า1ล้านคนภายใน3ปีที่ประเทศอินโดนีเซียมีคนสำเร็จรับรายได้หลักแสนหลักล้านเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆปัจจุบัน VNet ครับเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศอินโดนีเซียนะครับเพื่อนๆในวงการการเติมเงินด้วยนะครับแล้วก็การชำระค่าบริการมือถือนะครับค่าบริการต่างๆทางอิเล็กทรอนิกส์ VNet เนี่ยเป็นบริษัทที่มีความน่าเชื่อถือในประเทศอินโดนีเซียแล้วก็มีการทำธุรกรรมมาแล้วมากกว่า3ปีแล้วก็มีคนประสบความสำเร็จเยอะแยะมากมายวันนี้เพื่อนๆมั่นใจได้กับธุรกิจ VNet สิ่งที่โชคดีนะครับสำหรับประเทศไทยแล้วก็กับเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับวันนี้ธุรกิจ VNet ได้ขยายธุรกิจมาประเทศไทยเป็นประเทศที่2ด้วยนะครับภายใต้ชื่อบริษัท vnetglobal จำกัดนะครับซึ่งเป็นบริษัทแห่งแรกแล้วก็แห่งเดียวในประเทศไทยด้วยนะครับในการทำรายการต่างๆบนมือถือแล้วรับรายได้กลับคืนมาแล้วต่อไปเนี่ยจะขยายไปสู่อาเซียนอีกเยอะแยะมากมายนะครับวันนี้เรารู้จักก่อนเราสมัครก่อนเราทำก่อนเรารวยก่อนเราสำเร็จก่อนครับเพื่อนๆเรามีสำนักงานของเรานะครับอยู่ที่ตึก PS Tower นะครับ อยู่ถนนอโศกนั่นเองนะครับอโศกมนตรีนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ถามถึงความมั่นคงนะครับถามถึงความชัดเจนนะครับในประเทศไทยนะครับธุรกิจ VNet นะครับเรามีหนังสือรับรองจดทะเบียนอย่างถูกต้องด้วยทุนจดทะเบียน10ล้านบาทถ้าถามถึงธุรกิจเครือข่ายก็ต้องถามถึงสคบว่าธุรกิจนี้ได้รับการรับรองจากสคบหรือเปล่าเผอิญว่าธุรกิจนี้นะครับไม่ใช่ธุรกิจที่ต้องกินนะครับหรือต้องมีการซื้อขายต้องมีการสาธิตสินค้าเพราะฉะนั้นจึงไม่เข้าข่ายนะครับสคบนะครับก็คือคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพราะว่าไม่ใช่สินค้าที่ต้องอุปโภคบริโภคนะครับแต่เป็นสินค้าที่เกี่ยวกับการให้บริการนะครับผ่านทางมือถือเพราะฉะนั้นเนี่ยสคบจึงไม่ได้รับจดนะครับแต่สคบ มีหนังสือรับรองมายันบริษัทนะครับว่าเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายและสามารถดำเนินธุรกิจได้เลยโดยเป็นธุรกิจแฟรนไชส์แต่บริษัทจ่ายรายได้ให้กับนักธุรกิจแบบชั้นนะครับลึก 12 ชั้นนะครับธุรกิจ V-net นะครับเพื่อนๆมั่นใจได้เลยครับว่าเป็นธุรกิจที่เพื่อนๆทำได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายในประเทศไทยนะครับและจะประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงวันนี้ธุรกิจ V-net นะครับก็มีการลงภาพข่าวหนังสือพิมพ์หลายฉบับแล้วนะไม่ว่าจะเป็นสยามธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสยามวิเคราะห์ V-net นะครับได้รับสมญานามนะครับว่าเป็นธุรกิจเสือนอนกินบนธุรกิจเครือข่ายธุรกิจเสือนอนกินก็คือเป็นธุรกิจที่เรานอนอยู่บ้านหรือไม่ต้องทำอะไรแล้ววันที่เราสร้างเครือข่ายมากพอแล้วเรายังมีสิทธิ์รับรายได้ตลอดชีวิตเรียกว่าเสือนอนกินเลยนะครับวันนี้เพื่อนๆต้องรีบจับจองพื้นที่ต้องรีบสร้างเครือข่ายคนใช้โทรศัพท์นี่นะครับที่ต้องจ่ายค่าโทรศัพท์ทุกเดือนนี่นะครับต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับวันหนึ่งที่เราสร้างเครือข่ายมากพอเราจะรับรายได้ตลอดชีวิตนะครับเพราะทุกคนก็จ่ายค่าโทรศัพท์จ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่เงินจะโอนเข้าบัญชีเราครับนั่นเป็นเรื่องที่ตื่นเต้นที่สุดนะครับที่เพื่อนๆจะได้พบกับธุรกิจ V-net สคบไฟเขียวไม่ต้องจดทะเบียนขายตรงนะครับเพื่อนๆก็สามารถศึกษาได้นะครับคนที่เพื่อนๆเห็นนะครับผู้ชายนะครับชื่อคุณโกเมศนะครับเป็นกรรมการผู้จัดการทางด้านการตลาดแล้วก็มีคุณสรวรรณนะครับเป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดซึ่งท่านเป็น upline สูงสุดในกลุ่มของเรา V-net Success Together Group นะครับวันนี้เพื่อนๆมั่นใจได้เลยว่าเราอยู่ในทีมงานที่แข็งแกร่งนะครับทีมงานที่มีประสบการณ์ทางด้านเครือข่ายทีมงานที่มืออาชีพและเป็นทีมงานที่จะนำพาเพื่อนๆไปสู่ความสำเร็จในธุรกิจ V-net ได้ครับขอให้ เพื่อนๆได้พบกับโอกาสที่ดีในชีวิตแล้วก็รีบตัดสินใจลุยนะครับกับธุรกิจนี้เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเพื่อนๆนะ
I wanna be a billionaire so fucking bad. Buy all of the things I never had.
ครับทำในสิ่งที่เพื่อนๆเคยทำนะครับเพื่อนๆก็จะได้ในสิ่งที่เพื่อนๆเคยได้แต่ถ้าวันนี้เพื่อนๆนะครับได้พบกับโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตนะครับก็คือธุรกิจ
I wanna be on the cover of
V-net
Forbes magazine,
เป็นธุรกิจเพื่อนๆอาจจะไม่เคยทำแต่ถ้าเพื่อนๆลองทำ ดูเพื่อนๆก็จะได้ในสิ่งที่
smiling next to Oprah and the Queen.
ไม่เคยได้เช่นเดียวกันครับและพบกันที่ความสำเร็จครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ
Oh, every time I close my eyes, I see my name in shiny lights. Yeah, a different city every night. Oh, I swear the world better prepare for when I'm a billionaire.